เฮ้ยแซงคันหน้าดีกว่าว่ะ ตีไฟเลี้ยวบอกเขาดิได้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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เออหือกูตกเหวอีกแล้ว นี่เธอไปดูหนังกันไปดูหนังกันขอตั๋วด้วยครับอันนี้แชะ มึงฉีกตั๋วทำไมมึงฉีกตั๋วทำไม อ๋อตรงไปอย่างเดียวครับแล้วก็ถึงแล้ว อ๋อโอเค เฮ้ยแต่ข้างหน้ามันต้องเลี้ยวนะ เขาบอกว่าให้ตรงก็คือตรงจะเถียงคนในพื้นที่ทำไมวะ ว้าฮ่าฮ่าตกเหว อ่ามีคนจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายค่ะ เอ้าคุณคุณไม่ลงไปช่วยเขาหน่อยเหรอคะ แต่นั่นมันนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาตินี่นา เอ้ยทำไมกูไม่ตายวะกูอยากตายเว้ย น้องจุงหัวไวฉลาดผมฝากฝังเด็กคนนี้ด้วยนะครับโค ได้ครับ เดี๋ยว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 มาคนละฝั่งกันแล้ว นี่คุณครับผมถามตรงๆนะ คุณเคยมีผมในชีวิตคุณบ้างหรือเปล่าครับ เอ๋ มีสิคะที่นะทำไมถามแบบนี้ล่ะ ไม่จริงไม่จริงไม่จริงอ่ะ นี่ตายซะตายซะไอ้ยุงบ้า อุ้ยขอไลน์หน่อยได้ไหมคะอุ้ยหอมจังเลยสุดหล่อ อ้าวเฮ้ยนี่ไม่ใช่ยาฉีดยุงนี่นา